ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง โดยกลุ่มอาคารและสภาพแวดล้อม จัดประชุมวางแผนการดำเนินงาน และติดตามงานอาคารประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อประสานแนวทางและหารือการดำเนินงานของกลุ่มอาคาร ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างของสถานพยาบาล ในเขตพื้นที่รับผิดชอบเขตสุขภาพที่ สิบสอง ณ ห้องประชุมสุขสุด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง โดยกลุ่มอาคารและสภาพแวดล้อม ร่วมประชุมตรวจรับงานจ้างก่อสร้างส่วนเพิ่ม และระบบประกอบอาคารบริการ แปด ชั้น งวดงานที่ หก จากทั้งหมด แปด งวดงาน ณ โรงพยาบาลจะนะ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง นำโดยนางสศิจริญญาอัมพรพันธ์ ผู้อำนวยการศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง จัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าชายเลน เนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยร่วมปลูกต้นอ่อนโกงกางจำนวน สองร้อย ต้น เพื่อฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลน คืนความสมดุลสู่ธรรมชาติ ณ สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมตินสุรานนท์ ตำบลพะวง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง โดยกลุ่มอาคารและสภาพแวดล้อม ร่วมประชุมตรวจรับงานจ้างก่อสร้างอาคารสำนักงานเฝ้าระวังโรคระหว่างประเทศ โครงสร้างต้านแผ่นดินไหว งวดที่ สอง จากทั้งหมด หก งวดงาน ณ ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ ท่าอากาศยานหาดใหญ่ ตำบลทุ่งตำเสา อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง สาขาย่อยจังหวัดยะลา จัดกิจกรรมเนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมปลูกต้นข้าวโพด ต้นมะเขือและบำรุงรักษาต้นไม้ ด้วยการพรวนดิน ใส่ปุ๋ย กำจัดวัชพืช เพื่อเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเจ้าหน้าที่ และสร้างจิตสำนึกให้เกิดการรักสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง จัดประชุมหารือแนวทางการเตรียมพัฒนาระบบเผยแพร่ ศูนย์เรียนรู้และสถานบริการเส้นทางท่องเที่ยวสุขภาพ และงานวิชาการประชุมทบทวนหัวข้อ อาร์ ทู อาร์ ครั้งที่ สอง ผ่านระบบออนไลน์ WebEx Meeting ณ ห้องประชุมสุขสุด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง โดยกลุ่มอาคารและสภาพแวดล้อม เข้าร่วมประชุมเร่งรัดงานก่อสร้างอาคารเรียนคสลหกชั้น เพื่อร่วมติดตามความก้าวหน้าและหาแนวทางเร่งรัดการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนที่กำหนด ณ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลาเกาะยอ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง โดยกลุ่มวิศวกรรมการแพทย์ เขาดำเนินการตรวจเช็คความพร้อมใช้งานของระบบวิทยุสื่อสารของโรงพยาบาลหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินในกรณีที่ไม่สามารถใช้ระบบไฟฟ้าได้ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง นำโดยนางสศิจริญญาอัมพรพันธ์ ผู้อำนวยการศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง ร่วมพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและในวันเดียวกันศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง สาขาย่อยจังหวัดยะลา เข้าร่วมกิจกรรมณลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สนามโรงพิธีช้างเผือกเทศบาลนครยะลาจังหวัดยะลา เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้